และกีฬาพร้อมคณะท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการได้เดินทางมาถึงบริเวณศาลาริมโขงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการผูกผ้าขาวม้านะครับ ก็ซึ่งถือว่าเป็นการต้อนรับของพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน
รัฐมนตรีช่วย กระทรวงมหาดไทยท่านทรงศักดิ์ทองศรีซึ่ง สักครู่ก็คงจะเดินทางมาร่วมด้วยนะครับ ท่านนายอำเภอ ท่านผู้การจังหวัดนะครับและตำรวจท่องเที่ยว โดยเฉพาะได้กำชับกำชากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาว่า จะต้องทำทุกวิถีทางณที่นี้นะครับว่าสนามก็ยังสร้างไม่ได้เสร็จก็มีปัญหาเล็กน้อยซึ่งตัวผมเองกับทีมงานก็ได้ลงมาแก้ปัญหาแล้วก็จะทำการของงบประมาณต่อไปว่าทำอย่างไร ทำให้เรียบร้อยให้เร็วที่สุด
ยางออกบินกินป่า
ชนเผ่าครับเป็นพวกชนเผ่าชนเผ่า ไทยย้อมันมีไทยย้อมี ผู้ไทยครับ ครับ
เส้นไปแล้วพวกพวกพวกน้ำยาเอาที่ไหน
น้ำยาก็ต้องทำเองค่ะ
แล้วแล้วเราไม่มีน้ำยาแล้วทำไงเนี่ย
อันนี้พิสูจน์แล้วใครไม่มีน้ำยาต้องไปหาน้ำยาซะแล้ว
จับให้หน่อยนะครับ
จับให้หน่อยครับจับให้หน่อย
ครับว่าครับเชิญ มีคนง่วงอยู่ไงอ๋อ คนง่วงอันนี้กินเข้าไปแล้วโอ้โหตาแจ้งเลย ตาสว่าง
สมองคุณไม่เชื่อ
นี่อะไรนะเนี่ย
สมอครับสมอสมอครับสมอไทย
รสชาติเป็นไง
ซื้อหน่อย พริกไม่เป็นแล้วนะพริก
แป้งมันหนา ไอ้นู่นอร่อยกว่านี่แป้งมัน
พริกกี
ผักชีพริกพริกพริก
อืมมันยาวนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
แต่อร่อยจริง ฝีมือ
ไม่จ่ายนะ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องครับนี่เวลาปลูกเนี่ยกี่กี่วันเนี่ย
สามเดือนค่ะ
สามเดือน
อันนี้เหรอคะ
ไร่หนึ่งขายได้กี่บาท
ไร่หนึ่งมันแล้วแต่ราคานะคะถ้าช่วงราคาแพงเขาก็
เอาว่าราคากลาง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 
อยู่ห้าคือปลูกสิงหา เริ่มสิงหามาค่ะแล้วก็เก็บเกี่ยวเดือนพฤศจิกาไปเดือนพฤศจิกาธันวาจน
อย่างนี้ก็ต้องไปซ้ำกัน เออแม่จับหน่อยไหมพ่อจับ